สวัสดีวันปีใหม่จ้า สาวชมพู่ได้เก็บภาพบรรยากาศวันเคาท์ดาวน์ในนอร์เวย์ของเมืองคริสเตียนซุนมาฝากทุกๆคนจ้าไปชมกันเลยจ้า
เย็นมือพี่ช้าแล้ว
Godt nyttår alle sammen! Godt nyttår!
Good night เออ Happy New Year มาเบิ่งข้างบ้านพี่น้องเบิ่งข้างบ้านเนี่ย
เสียงดังพูดว่า
ดังมากเพราะว่าอยู่ข้างบ้านนะเนี่ย
เก็บเงินเลยเนาะ โอ้ตายตายแสบแก้วหู
สาว สาวสุรินทร์ โอ้โอ้โอ้
โอ้ยมันหาทายยาน เสียงดังด้วย
ทางนี้ก็ขึ้นทางนั่นก็ขึ้นจะสิไปทางละทางเถอะ
พี่ส่งให้น้องน้ำเนเด้อ
เออได้เอาทางนี้ก่อน
เออหนูกล้าถ่ายหนูเสียงดังหลายหนูย่านเสียง
ไปทางพุ่นเขาไปไหนไปทางพุ่น โอ้ยมือชา
เมื่อกี้บ่กล้าถ่ายเลยโอ้สวยสวยมากเลย
ปีนี้มุมนี้ยังไม่ขึ้นเลย
<laughs> เนี่ยมันก็จะ โอ้โอ้ตัวนี้ลูกปูใหญ่ โอ้เขาเจ้าจุดตรงนั้นพี่ป้ายของคริสเตียนซุนน่ะ
อือหือ
เห็นบ่ป้ายคริสเตียนซุนเขาเจ้าจะจุด เนี่ยตัวนี้เป็นของอำเภอนี่แหละของอำเภอพี่ผู้ของอำเภอ เนี่ยผู้ของอำเภอเลย
ถ่ายไปคนละจุดแล้วมาแชร์กันแน่
มันเบิดละของหนูอันวิดีโอมันเต็มละ <laughs> สี่สี่นาที อันวิดีโออื่นก็มีนะ จนได้หยุดถ่าย นี่แหละวังเนี่ยงามสุดแล้วพี่ โอ้สวยว่ะ คันเฮาไปอยู่ในเมืองเฮาสิเห็นใหญ่เนาะ แต่ตอนนี้ก็เห็น
ตัวเล็กๆที่ต่ำๆน่ะจุดบนป้ายแต่ว่าตัวใหญ่ที่ขึ้นสูงเนี่ยอยู่ในทะเลนะเนี่ยกลางทะเลนะ
บอก
เออเขาจอดอยู่กลางทะเลตอนกลับไปเดินไปดูได้เลยเพราะว่าพี่ไปดูตอนเย็นแล้ว โอ้
อ๋อนั่นเด้แม่นพี่เพราะว่าป้ายคริสเตียนซุนเห็นบ่ป้ายเหลื่อมๆน่ะที่เขียนว่าคริสเตียนซุนน่ะอยู่ข้างบนน่ะอันตัวนั้นอันน้อยๆเอออันตัวนี้แม่นที่เขาเจ้าจุดเพราะว่ามันอยู่ทางเรือเออมันอยู่ต่ำกว่า
อืม เออ เออ มันจะมี เออ ตัวใหญ่ๆนะเออ เออ มันอยู่ในเรือจุดเนี่ยเพราะ
จ้ะมันอยู่ต่ำกว่าภูเขา
เขาจุด
ว้าวงามแต๊ๆ โอ้ คันเฮาอยู่ตรงท่าเรือตรงนั้นเฮาสิเห็นมันใหญ่แรงเนาะแต่ต้นนี้ก็งามอีกแบบหนึ่ง
อืม เบื้องนี่แหละตัวมันแทงโพด
จ้ะ บ่เฮาอยู่ข้างเทิงอู้ สวย
มือช้าพี่น้องว่าสิตั้งกล้องเราสิเอามือมาก่อน <laughs>
หนาวเลยบ่หนู
พี่น้องพี่น้อง
เสือเลยหนูหนาว
เอาถุงมือดึงปิดนิ้วให้เอื้อยนะ
เอาทางนั้นบ่
ภายในปิดแล้วโอ้ยหนาว
กูสิได้ภาพงามๆให้พี่ให้น้องเบิ่ง
อืมดีนะรองเท้าใส่คู่นี้ขึ้นมาอุ่นอยู่
อืมหนูก็ใส่รองเท้า หนาว ใส่ผ้าใบนี่ไว้บ่ได้เลยแหละ
ลงไปเต้นต่อกับห้อนดอก
<laughs> เอาไปร้องต่อว่าติโอ้ยมื้ออื่นน้องเฮ็ดงานเด้อบ่ายสาม
เอาหน้าสามแรง
<laughs>
จุดนี้เขาเล่นกันเยอะนะเนี่ยจุดตรงสะพานอันอินหลนาเนี่ยเนาะเนี่ยเนาะบ้านหลังนี้เนาะ
หนูโอ้ยบ่แม่นพี่สิอยู่พุ่นทางอันนั้นบ่งปืนพุ่นใดพุ่นน่ะแม่นบ่อยู่ใต้ข้างล่างบ่แม่น
เอาปืนอยู่ตรงนั้นเหรอจุดนั้นเหรอปืนน่ะ อ๋อเขาขึ้นไปจุดตรงปืนเหรอ
หนูคิดว่า
ที่เราไปเดินออกกำลังกายนั่นเหรอ
ปืนน่าจะอยู่ตรงนี้นะ
เบิ่งบ่ออก อันใหญ่ๆน่าจะหมดแล้วตอนนี้ก็จะเหลือส่วนตัวเป็นบ้านเป็นหลังๆที่เขาจุดเล่นกันแล้วบัดนี้จ้ะ
อืม ของอำเภอเขาเจ้าสิจุดเป็นเวลาบัดนี้เด้อสิลงเด้อบัดนี้ว้าวตกใจ
อืม
<laughs> บ่กล้าเข้ามา
ดับปึ้งดับปึ้ง ดับปึ้งลงดับปึ้งลงถ่าเอื้อยนะ
เอาบ่ไป โอ้ยมาอาบแดดอยู่นี่เนาะพี่เนาะ
โอ้ยอาบอยู่ระเบียงข้างล่างกับพ่อห้อนที่ตายแล้วนี่คือมาอาบทั้งนี้
เอามานอนปูเสื่อปูสาด
เออ
Alle sammen, godt nytt år! เที่ยงคืนแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ยบ่ได้นับดอกว่าถ่ายวิดีโอ
สวัสดีปีใหม่จ้าทุกคน Happy New Year จ้าขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเด้อจ้า
สวัสดีปี ใหม่ ทุกค น ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆพระเจ้าก็เริ่มจุดพลุกันหลาย
ความสุข
ตอนนี้ปีใหม่แล้วเด้ออยู่ทางยุโรปพี่น้องเอ้ยหมู่เจ้าคงสินอนตื่นน่ะหกโมงเช้าเมืองไทยแต่อยู่นอร์เวย์เพิ่งเที่ยงคืน ขอให้ ทุกคนมีความสุข ความโศกความเศร้าก็ขอให้ทิม ไปในปีเก่า ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครอบครัวมีความสุขรักใคร่ปรองดองกัน สิ่งไม่ดีก็ขอให้โยนทิ้งไปในปีเก่าอวยพรให้ทุกคนนะคะ แม้จะไม่ได้กลับเมืองไทย แต่ก็คิดถึงเพื่อนพี่น้อง พ่อแม่ญาติพี่น้องทุกคนเลยปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาก็ให้มีความสุขเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ สุขสันต์วันปีใหม่ Godt nytt år alle sammen. Jeg ønsker dere ha god liv i fremtid alle sammen. Godt nytt år. ขณะข้าเจ้าก็เริ่มจูดพลุมา อีกอำเภอหนึ่งอยู่ทั้งคุณ เออ นี่ก็น้ำได้นั่นที่เห็นแสงอันนั้นแดงๆนั่นคือทะเล โอ้มันก็อาจสิสั่นเด้อเพราะว่าบ่ได้ใส่มืออันนี้กล้องอันนี้เอามือถ่ายอู้ อยู่ในตัวอำเภอเลยเฮือนเอ้ยเพิ่นอยู่ติดกับโลกไกลๆโรงพยาบาลบ่ถึงก็ติดโรงพยาบาลดอกยางไปโรงพยาบาลมันหานาทีก็ถึง แต่ที่เขาเจ้าจูดนี่คืออยู่ในตัวอำเภอแล้วก็ใกล้ๆคุณก็อยู่แต่ละตำบล นี่อีกตำบลหนึ่งเขาเจ้าจูด แต่ตัวนี้สิเห็นชัดเพราะว่าอยู่ในตัวอำเภออยู่ไกลๆเลย ย่างจากนี้ไปอยู่หนังก็ประมาณสิบนาทีได้มั้งสิบหรือสิบห้านาทีนี่แหละก็ถึง โตใจกลางของอำเภอ เฮือนกับว่าอยู่ใกล้กัน มาเล่นเฮือนเอื่อยเพิ่นกันย่างมาเพราะว่าอยู่สิบนาทีโอ้ยสวยสวยโอ้ยอยากให้เห็นของจริงเด้ สวยงาม Godt nytt år สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ พี่น้องชาวไทยก็ให้มีความสุขมากๆ อยู่ทางนี้ก็ไม่ได้เข้าไปในเมืองกลัวโควิด เลยมาฉลองปีใหม่ฮัดเอื่อยเพิ่นขอให้พ่อแม่ <laughs> ตกใจ <laughs> นึกว่าแต่เสียงอีหยังจุดพลุอย่างดังหนึ่งข้างเฮือนนึกว่าระเบิด <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยข่อยยานหลายข่อยห้อง โอ้ยสิกระโดดลงหลังคาเฮือนเพิ่นได้ยานแฮงอันหลังคาเฮือนเพิ่นก็ยานตกหลังคาเนาะยานน้ำทะลุแหมโอ้สวยสวย โอ้ย งามงาม ปีใหม่นี้เขาให้เจ้าของมีสุขภาพแข็งแรงคือกันเด้อ ขอให้การงานพี่โอ้ยเสียงดังอีกแล้ว แตกแตกอยู่ข้างทาง ก็ให้พี่ สาวสีชมพูมีความสุขมากๆเป็นกัลยาณมิตรเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อ
น้องเช่นกันนะจ๊ะสุขสันต์ปีใหม่นะรวยๆนะจ๊ะ
ต่อกันไปก็ให้รวยๆร่ำรวยเงินทองร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง
รวยรวยๆเป็นคุณนายต้องทำการทำงานนะ
ขออุ๊บผุนงาม
ทองไหลมาเทมา
ขอบคุณหลายเช่นกันค่ะรางวัลที่หนึ่งลอตเตอรี่หลายร้อยล้าน
รางวัลที่หนึ่งเด้อเรา วันวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะ
วันศุกร์นี้ก็หกร้อยล้านคนแล้ว <laughs> โอ้ยคุณนะเขาเจ้าตูดปึงปึงปีนี้บ่ได้เขาไปได้เมืองดอกยาน <laughs> ยานโควิด โอ้ คุณน่ะ อยู่เกาะติดสถานการณ์ปูดคุณน่ะ โอ้เสียงปลึงปึงผืดไปหมดเลยทั่วรอบเลย เสียงดังแฮง บัดนี้สิลงจังใดเนาะบัดนี้พี่เฮาสิลงจังใดล่ะบัดนี้
คิดได้ถูกไหม
<laughs> ขึ้นได้แต่ลงบ่ได้เด้อบัดนี้
พี่ว่ามีอ่ะ
เออเริ่มจุดละอีกสามสี่นาทีก็สิปีใหม่แล้วเด้อพี่น้องอยู่เมืองไทยเอ้ยตอนนี้อยู่เทิงหลังคาเฮือนเอื้อยเพิ่นโอ้ยขาสั่นหมดเลย <laughs> สิลงจังใดบ่ทันฮู้
มาอยู่กลางๆหน่อยอย่าไปยืนหมออะไร
โอ้ยย่านบ่กล้าไปตรงกลางย่านหลังคาถล่ม
โอ้ยกินปูเหม็นกุบเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
บ้านบ้านหลัง
มันเป็นถาดอันนี้นะ
บ้านหลังข้างล่างเขาเจ้าจุมันอยู่ใกล้สาวยังพูดเหม็น
เนาะพูนทั้งคนอีกตำบลหนึ่ง ขามแมนขามสะพานไปสู่ตำบลอินลันนะ เลยเขาเริ่มจุดแน่ล่ะ พอไก่สิถึงเที่ยงคืนอีกบ่จักนาที นับเลย อีกสี่สามนาที
อาทิตย์สุดท้าย
อ่ะเริ่มแล้วตอนนี้อยู่ในเมืองเขาเจ้าจุด โอ้คุณอยู่ทางอีกตำบลหนึ่งคือตำบลไฟ เพื่อนสาวสุรินทร์พ่อกระเทินอยู่ทั้งคุณล่ะแต่ก่อน <laughs> สาวสุรินทร์พ่อกระเทินอู้อันนั้นลอยสีแดงพี่งามดิ เห็นลอยลูกลอยเขาเอิ้นอีหยังจ้ะสีแดงอู้สวยนับสิกี่ลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดลูก
เหมือนโคมลอยเนาะ เอาไปซื้อหวยเหรอ สิบเอ็ดลูกเหรอหนึ่งหนึ่งเหรอ
หนึ่งหนึ่งนะงวดหน้าหนึ่งหนึ่งนะพี่น้องเอ้ย บ่แม่นเด้อแซวเล่น โอ้ยสวยโอ้ยนึกว่าแต่กระสือบ่แม่นเด้อนี่ <laughs> ตกใจเบิดลูกเดียว นับเข้าตาแล้ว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  พระเจ้าก็ออกมาเบิ่งคือเฮานี่แหละฝรั่งบ่ลังพวกส่วนหนึ่งก็เจ้าก็สิไปในทางในเมืองถนนสำคัญของอำเภอเขาเจ้าก็สิไปยืนอยู่นั่นแต่ว่าตอนนี้โควิดมันหลายก็เลยบ่คันไปกันเลยมาเฮือนพี่สาวคนขอนแก่นสาว
สาวสีชมพู
สีชมพู ฝากในเด้อเขาไปเบิ่งเล่าแน่ ใน YouTube เราเป็นยูทูบเบอร์เราเฮ็ดช่องสาวสีชมพู คนขอนแก่น ฝนมีมีทัวร์มีรอบ
หนึ่งนาทีสุดท้ายยังจ้า
ทาง ทางพี่กับอีกอำเภอหนึ่งหนูคิดว่ายังอีกอยู่สามสองนาทีสามนาทีทั้งคุณกับอีกอำเภอหนึ่ง คนน่ะเขาเจ้าก็จุดพุ่งพุ่งอยู่ ตอนนี้ก็เป็นอำเภอ
ใกล้จะเป็นอีกสองนาที
ในเมือง โอ้ยคิดถึงสาวสกลระเบอเด้อยู่จังใดเนาะทั้งคุณเนาะสาวสกลระเบอ คนน่ะหนุ่มสองคนมันมืดแนมบ่เห็นเขาเจ้าดอกเขาเจ้ายื่นเขาเจ้าบ่กล้าขึ้นพี่หมอบ่กล้าขึ้นหลังคาเฮือน
พี่พี่หมอยาก
พี่หมอย่านพี่หมอ
พี่หมอพี่หมอจ้อยพี่หมอกระกล้าขึ้นมาเนาะ
พี่หมอพี่หมออ่านไปผู้ชายเกินร้อย แล้วบ่กล้าขึ้นบ่แม่นร้อยหยังเด้อร้อยกิโล บ่แม่นผู้ชายเต็มร้อยเลยผู้ชายเกินร้อยร้อยกิโล บ่กล้าขึ้นหลังคาเฮือน เลยส่งสาวๆตัวแทนสองคนขึ้นมา
หนึ่งนาทีสุดท้าย